เดี๋ยวดูครับ กำลังปลดสลักออก
เราบอกตู้ทันเนอร์
เขาเรียกว่าตู้ คอนเทนเนอร์มันมีทอทหาร
ไอเผาบอกว่าตู้ทันเนอร์
ไม่ใช่คอนเนอร์ ไม่ใช่คันเนอร์ มาลองด้วยทอทหารแต่ว่าทอนน่ะ นี่ครับปลดสลักออกแล้ว
ปล่อยแล้วเย้ปล่อยแล้ว
พูด
รอคันนู้นอีก
พี่
อ๋อมันมาสองคันเหรอพี่ เหรอ
พี่
มันมาช่วยกันใช่ป่ะพี่ตูน
เออมาล้างใครล้างมันแล้ว
คิดว่าจะเอาตู้ไว้อยู่นี่ซะอีก
จากนี่ปะ
แต่ไปถึงนู่นใช่ป่ะ
ทำขบวนกลับบางซื่อ
บางซื่อไก่
เดี๋ยวดูครับตอนนี้ครับสับรางนะครับนั่นไงทำการสับราง
เขาบีบแต่ไม่ให้ออกมาใช่ป่ะ ทำเรื่องรถไฟมันยาก
นี่ที่จริงมันก็ขับได้2แคปนั่นแหละ แคป1กับแคป2มันขับได้2แคป จริงๆรถจากรุ่นนี้ อาร์ตอมก็ขับได้2แคปเหมือนกัน